สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะฟางจะพาทุกคนมาทำนมสตรอเบอรี่สูตรง่ายๆค่ะ ส่วนผสมมีเพียงแค่ 3 อย่างเท่านั้น ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้น้องฟางด้วยนะคะ ส่วนผสมที่ฟางจะใช้ในวันนี้ก็จะมี เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ฟางจะนำสตรอเบอรี่ไปล้างน้ำให้สะอาดเลยค่ะ จากนั้นนะคะ ฟางจะนำสตรอเบอรี่ไปหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ถ้าไม่มีสตรอเบอรี่สด สามารถใส่สตรอเบอรี่แช่แข็งแทนได้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ จากนั้นนะคะ ฟางจะตั้งแก๊สใช้ไฟอ่อนๆ เทสตรอเบอรี่ที่เราเตรียมไว้ลงไปเลยนะคะ ใส่น้ำตาลหญ้าหวานลงไปแล้วคนให้เข้ากันนะคะ หากเพื่อนๆไม่มีน้ำตาลหญ้าหวานสามารถใช้น้ำตาลทรายแทนได้นะคะ พอเริ่มเดือดแล้วนะคะ ฟางจะนำส้อมมาบดตัวสตรอเบอรี่ให้ละเอียดเลยนะคะ หากเพื่อนๆใช้ตัวสตรอเบอรี่แช่แข็งอาจจะต้องเพิ่มน้ำตาลขึ้นนิดหน่อยนะคะ พอได้ซอสสตรอเบอรี่แล้วนะคะ ฟางจะปิดไฟพักให้เย็นประมาณ 5 นาทีนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ฟางจะนำซอสสตรอเบอรี่ใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้ได้เลยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ฟางจะเทนมสดลงไป ตกแต่งด้วยผลสตรอเบอรี่ เท่านั้นก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับเมนูนี้นะคะ ทำกินก็ง่าย ทำขายก็ดี ส่วนผสมก็มีเพียงแค่ 3 อย่างเท่านั้นเองค่ะ คลิปหน้าอยากให้ฟางทำเมนูอะไรสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้น้องฟางด้วยนะคะ